minecraft คนพลังเทพ สอง
เอ็ม ซี เดอะซีรีส์ เออ
มีอะไรเหรอคะพี่เดวิด
พี่ก็แค่สงสัยอะ
สงสัยเรื่องอะไรเหรอคะพี่เดวิด
เออ ก็สงสัยเรื่องลุงแม็กนั่นแหละ ว่าทำไมในหมู่บ้านก็มี ทำไมไม่เข้ามาอยู่ ทำไมถึงต้องเข้าไปอยู่ในป่าด้วย
จริงๆแล้วลุงแม็กก็ อยู่ในหมู่บ้านกับทุกคนนี่แหละค่ะ เท่าที่น้องฟางเล่าให้เอมม่าฟังมา จนกระทั่งวันหนึ่งลุงแม็กสัมผัสได้ถึงพลังที่ชั่วร้าย ลุงแม็กบอกว่ามันจะตกลงมาจากฟ้า ถึงแล้วล่ะค่ะพี่เดวิด
อ้าว ทำไมถึงไวจัง
เพิ่งถึงทางออกป่าค่ะพี่ ยังไม่ถึงบ้านลุงแม็กซะหน่อย
อ้าว พี่ก็นึกว่าถึงแล้ว งั้นเราไปต่อกันเถอะน้อง แล้วเรื่องลุงแม็กเป็นยังไงต่อล่ะน้อง
หลังจากที่ลุงแม็กสัมผัสพลังชั่วร้ายได้ ลุงแม็กก็ได้ป่าวประกาศให้ชาวบ้านได้รับรู้ แต่ไม่มีใครเชื่อลุงแม็กเลยค่ะพี่เดวิด มีแค่น้องฟางค่ะพี่เดวิดที่เชื่อลุงแม็ก และไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตตามที่ลุงแม็กบอกไว้ นั่นก็คือหมู่บ้านของเราล่ะพี่
แล้วทำไมลุงแม็กถึงต้องไปอยู่ในป่าคนเดียวล่ะน้อง
ก็คือเรื่องที่สองนี่แหละค่ะพี่เดวิด ลุงแม็กบอกว่ามันจะกลับมา ปีศาจสองร้อยปีที่แล้ว มันจะกลับมาอีกครั้ง พอลุงแม็กพูดมาชาวบ้านก็หาว่าลุงแม็กบ้า ลุงแม็กเขาก็เลยเนรเทศตัวเองเข้ามาอยู่ในป่าค่ะพี่ และเขาก็ไม่เคยกลับเข้ามาในหมู่บ้านอีกเลย ที่น้องฟางเล่ามาก็มีเท่านี้แหละค่ะ
น่าสงสารลุงแม็กจัง อืม พี่ว่านะ ลุงแม็กไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ
ทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้นเหรอคะ
พี่ว่าลุงต้องรู้เรื่องเจ้าอุกกาบาตนั่นแน่ๆเลย
ต้องลองถามแกดูนะพี่ แต่หนูเห็นลุงแกมีพลังในการรักษาคนอยู่นะ
เริ่มเข้าเค้าแล้วเอมม่า ลุงแม็กไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆเอมม่า ถ้าลุงแม็กรู้เรื่องเมื่อสองร้อยปีที่แล้ว ลุงแม็กก็น่าจะอายุไม่น้อยแล้วล่ะเอมม่า
จะเป็นไปได้เหรอคะพี่
เดี๋ยวถึงบ้านลุงแม็ก เราก็จะรู้กันเอมม่า
ค่ะ พี่เดวิด ถึงแล้วค่ะ พี่เดวิด
ครับน้อง ลุงแม็กก็เข้ามาอยู่ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ลุงแม็กจะอยู่ไหมนะ ลุงแม็ก ลุงแม็ก อยู่หรือเปล่าคะ ลุงแม็ก น้องฟางอยู่ไหม น้องฟาง ทำไมถึงเงียบไปหมดเลยล่ะ หรือลุงแม็กกับน้องฟางไปข้างนอก มีใครอยู่ไหมคะ
ไม่ต้องเรียกแล้วเอมม่า เดี๋ยวพี่ลองเคาะระฆังดู ต้องลองเคาะระฆังดู
เออลุงกำลังออกไป อ้าวเอ็มมาเองเหรอลุงก็นึกว่าใครเออเข้ามาเข้ามา
ค่ะลุง
ครับลุง
อ้าวเจ้าหนุ่มนี่ก็มาด้วยเหรอพอดีเลยลุงกำลังรอพวกเจ้าอยู่
ลุงแม็กรู้จักผมด้วยเหรอครับ เอ่อ หรือว่าลุงเห็นตอนที่ผม
เออเออเข้ามาก่อนค่อยคุยกัน
เข้าด้านในกันค่ะพี่เดวิด
อืม
เออพวกเองตามลุงมาเดี๋ยวจะเจอกับเจ้าฟางมันอยู่ข้างล่าง
ครับลุงแม็กลุงมีอะไรจะบอกผมหรือเปล่า
ค่ะลุงแม็ก
มีสิหลานเอ้ยลุงมีเรื่องเล่ามากมายที่ต้องบอกกับเจ้าแต่เราต้องลงไปคุยกันข้างล่างเพราะอยู่ข้างบนมันไม่ปลอดภัยหลานเอ๋ย
ครับลุงแม็ก
ค่ะลุงแม็ก
นั่นไหนเจ้าฟาง
ฮะ
โปรดติดตามชมตอนต่อไปช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ